สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของนายจันตั้งแต่ยังเด็ก สมัยอยู่ที่ต่างจังหวัด และมีบ้านอยู่ใกล้บริเวณวัด ซึ่งวัดแห่งนี้มักจะมีประวัติเกี่ยวกับความลี้ลับ ชาวบ้านมักจะลือกันว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาที่วัดแห่งนี้ด้วยเจตนาที่ไม่ดี ทุกคนมักจะพบเจอกับเหตุการณ์สุดหลอนด้วยกันทั้งนั้น ตามแต่การกระทำนั้นที่คนคนนั้นจะทำไม่มากก็น้อย แต่ด้วยความเป็นเด็กของนายจันสมัยนั้น ต่อให้ได้ยินเรื่องราวลี้ลับเกี่ยวกับวัดแห่งนี้มายังไง เขาเองก็ไม่เคยคิดใส่ใจ ในช่วงกลางวันของวันหยุด นายจันมักจะชอบมาเล่นกับเพื่อนๆในเขตของวัดเป็นประจำ ตามแต่กิจวัตรว่าวันนี้พวกเขาจะสรรหาอะไรมาเล่นกัน แล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่นายจันก็มาเล่นกับเพื่อนๆตามปกติ แต่มันต่างกันตรงที่ว่า วันนี้เป็นวันพระใหญ่ตามความเชื่อ และก่อนที่จะออกมา พ่อของนายจันก็ได้บอกกล่าวตักเตือนเอาไว้แล้วว่า ให้กลับบ้านก่อนช่วง6 โมงเย็น ซึ่งนายจันเองก็รับปาก และก็ออกมาเล่นกับเพื่อนตามปกติ และกิจกรรมการละเล่นที่นายจันและเพื่อนเลือกที่จะเล่นกันในวันนี้ก็คือ การเล่นซ่อนแอบ เพราะในวัดเก่าแห่งนี้ต่างมีซอกมีหลืบต่างๆมากมาย มันก็ยิ่งทำให้คนที่ต้องซ่อนสนุกยิ่งขึ้น เพราะรู้ว่าหากไปซ่อนตามที่ยากๆ จะถูกหาตัวได้เป็นคนสุดท้าย และเขาก็จะชนะ ช่วงนั้นเป็นเวลาประมาณ4 โมงเย็น การเล่นซ่อนแอบเป็นการละเล่นที่คาดเดาเวลาไม่ได้ ขึ้นอยู่กับความเก่งของคนหาและคนซ่อน ในวันนั้นนายจันและเพื่อนอีก3 คนเป็นฝ่ายที่ต้องซ่อนตัว เมื่อเกมเริ่มต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายกันไปหาที่แอบ เพื่อไม่ให้ถูกพบเจอได้ง่าย โดยเพื่อนๆบางคนนั้นเลือกที่จะซ่อนอยู่ตามหลืบกำแพงวัด แต่นายจันด้วยความที่อยากเอาชนะ จึงได้เลือกที่จะไปหลับภายในฐานพระพุทธรูปเก่าๆที่เศียรขาด และขนาดช่องใต้ฐานนั้นมันแตกอยู่และก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่มันกว้างพอที่จะให้เด็กอายุ 7-8 ขวบมุดตัวเข้าไปได้ เมื่อเริ่มเกมในช่วงเวลานั้นที่กำลังซ่อนตัวอยู่ในที่แคบๆมืดๆอันน่าอึดอัดนี้ นายจันได้ยินเสียงของเพื่อนที่ถูกค้นพบ ทั้งตกใจ ทั้งหัวเราะ ด้วยความกลัวว่าเพื่อนจะมาตามหาเขาเจอ จันเอง ก็ขยับตัวเข้าไปให้ลึกกว่าเดิม จนไปสะดุดกับก้อนกรวดเล็กๆภายใต้ฐานพระพุทธรูป เมื่อเอามือสัมผัส เขาก็พบว่า มันมีลักษณะเป็นเศษหินขนาดไม่ใหญ่เหลี่ยมๆแบนๆ ด้วยความสงสัยนี้เอง จันเองจึงหยิบมันมาขึ้นมาส่องกับแสงแดดที่มีอยู่เพียงน้อยนิด เมื่อเริ่มมองเห็นว่ามันคืออะไร จันเองก็มีอาการตาโตด้วยความตื่นเต้น เพราะสิ่งที่อยู่ในมือนั้น มันคือพระเครื่องโบราณที่มีสภาพดี สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขานั้น มันทำให้เขาคิดมาในใจทันทีว่า เขาจะเก็บสิ่งนี้กลับไปให้พ่อของเขาที่บ้าน แต่เมื่อสิ้นความคิดยังไม่ทันไร จู่ๆความรู้สึกอึดอัดมันก็ทวีคูณเพิ่มมากขึ้น ทั้งที่ในตอนแรกมันไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนี้ ในทีแรก จันรู้สึกถึงความร้อนที่มาจากด้านหลัง แต่ไม่นานนักก็เปลี่ยนเป็นลมเย็นพัดวูบเข้ามาปะทะร่างกายของเขา จนเขาเองก็เริ่มคิดในใจแล้วว่า ลมมันมาจากไหน พอตัดสินใจหันไปดูเขาก็แทบจะผงะหงายหลังลงไปอีกครั้ง เพราะสายตาได้ไปเจอกับดวงตาสีแดงก่ำคู่หนึ่ง ที่กำลังจ้องมองเขาอยู่ในความมืด ยังไม่ทันได้มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมา จันจึงตัดสินใจพุ่งพรวดออกมาจากใต้ฐานพระ พร้อมกับอาการหน้าซีดทันที และก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เพื่อนของเขาได้มาพบ จันเองไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเพียงแต่บอกว่าให้เพื่อนเลิกเล่น และแยกย้ายกันกลับบ้าน เมื่อมาถึงบ้านก่อนเวลา 6 โมงเย็นอย่างที่พ่อบอก จันเองก็แยกย้ายไปอาบน้ำ แต่ในจังหวะที่เขากำลังจะถอดกางเกง เพื่อจะเตรียมแขวน มันก็มีวัตถุสิ่งหนึ่งหลุดล่วงลงมาจากกระเป๋ากางเกงของเขา เมื่อจันก้มดูเขาก็จำได้ทันทีว่า สิ่งนั้นมันคือพระเครื่องที่เขาได้เจอตอนที่แอบอยู่ใต้ฐาน จากที่เป็นความกลัวตอนนี้เปลี่ยนเป็นความดีใจ เพราะว่าความตั้งใจแรกของเขานั้นก็คือ การเอาพระเครื่ององค์นี้กลับมาให้พ่อ และหวังว่าจะได้รับคำชม จันเองก็รีบอาบน้ำเก็บพระเครื่องใส่กระเป๋า แต่เมื่อถึงเวลา เขาเองก็ลืมมันเอาออกมาให้พ่อตามความตั้งใจ และเมื่อเข้าห้องนอนเขาก็เพิ่งรู้ตัว จันได้หยิบพระเครื่ององค์นั้นออกมาวางที่หัวนอน ก่อนที่จะยิ้มอย่างภูมิใจว่า พรุ่งนี้ เขาต้องเอาไปให้พ่อของเขาให้ได้ เมื่อนึกเสร็จจันก็ปิดไฟและนอนหลับไป ในตอนที่กำลังหลับไหลอยู่นั้น ในคืนนั้น จันกลับนอนฝันประหลาด ในฝันของเขาพบว่ามีสัตว์ขนาดใหญ่ เนื้อตัวสีดำสนิท แต่มีตาสีแดงก่ำ เหมือนกับสายตาที่เขาได้เจอใต้ฐานพระพุทธรูปเมื่อตอนเย็น ไม่นานนัก สัตว์ตัวใหญ่ตัวนั้นกระโดดพุ่งตัวเข้ามาหาเขาอย่างไว มันกระโดดมาเหยียบอยู่ที่หน้าอกของเขา พร้อมกับพูดด้วยเสียงที่ดังกึกก้องว่า เอาคืนมา เสียงที่ได้ยินนั้นมันโหยหวนบาดใจของเขามาก ในฝันของเขานั้นจันเองก็จำอะไรไม่ได้ นอกจากนอนฟังเสียงโหยหวนอยู่อย่างนั้น และเขา ก็มารู้ตัวอีกทีก็ตื่นขึ้นมาอยู่ท่ามกลางโบสถ์ของวัด ที่เพิ่งไปเล่นซ่อนแอบมา พร้อมกับพ่อและแม่ที่นั่งเฝ้าเขาอย่างเป็นกังวล เมื่อได้สติพรมน้ำมนต์และให้หลวงพ่อที่วัดจัดการทำพิธีขอขมาชุดใหญ่ จันได้ถามไถ่เหตุการณ์หลังที่ตัวเขาเองได้นอนฝันว่าเขานั้นพบเจออะไร และทำไม เขาถึงมาฟื้นและรู้สึกตัวที่นี่ พ่อและแม่เองจึงได้เริ่มเล่าให้เขาฟัง โดยพ่อของจันเล่าว่า ในตอนเช้า พ่อได้มาเรียกให้จันลุกขึ้นไปอาบน้ำกินข้าว แต่ไม่ว่าจะเรียกยังไงเขาก็ไม่ตื่นสักที จนตัวของพ่อเองก็เริ่มรู้สึกแปลกใจและก็เป็นห่วงอย่างมาก พ่อเองก็ตัดสินใจพังประตูห้องและก็พบว่า สภาพของจันในตอนนั้นอยู่ในท่านั่งกอดเข่าร้องไห้และก็ไม่ได้สติ พอหันไปที่หัวเตียง ก็พบกับพระเครื่องรูปร่างแปลกตา หลังจากรวบรวมเหตุการณ์พ่อจึงเข้าใจ และได้รีบพาจันมาที่วัดแห่งนี้พร้อมกับเอาพระพุทธรูปมาคืน และเมื่อจันได้เล่าสิ่งที่เขาพบเจอในฝันให้กับพ่อ มันก็พอเหมาะพอดีกับเหตุการณ์และเรื่องเล่าที่พ่อของเขาได้ฟังว่าที่ที่จันไปนั้นชาวบ้านต่างล่ำลือ และพากันตั้งชื่อให้ว่ามันเป็นวัดหมาผี เหตุผลเพราะว่า ไม่ว่าผู้ใดที่เข้ามาวัดแห่งนี้ หากมีเจตนาไม่ดีหรือคิดร้าย ลบหลู่หรือตั้งใจที่จะมาขโมยอะไรออกจากวัด คนผู้นั้น ก็จะได้พบเจอกับหมาสีดำตัวใหญ่มาตามเอาของสิ่งนั้นคืน หรือหากว่าหนักกว่านั้น บางคนก็กลายเป็นศพและญาติก็มาพบเจอในตอนเช้า พร้อมกับบาดแผลร่องรอยที่ถูกหมากัดตามเนื้อตามตัวมากมาย เมื่อเล่าจบพ่อก็ได้สั่งห้ามไม่ให้จันเข้าไปเหยียบที่วัดแห่งนี้อีก และต่อให้พ่อไม่ห้ามจัน จันเองก็คงรู้อยู่แก่ใจแล้วว่า เขาคงไม่มีทางกลับไปเหยียบที่วัดแห่งนั้นอีกอย่างแน่นอน ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ